ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน มักจะมีสมาธิจิต ที่ดีเยี่ยม มีจิตใจที่ตั้งมั่น จากการสั่งสมการปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพชาติ และข้อสำคัญอีกประการหนึ่งนั้นก็คือ เขาจะมีจินตนาการที่กว้างไกลเกินกว่าคนทั่วไป มีความคิดอ่านในด้านศิลปะที่ไม่เหมือนกับคนอื่น เขาสามารถแปลงสรรพวิชาหรือศาสตร์ในสาขาวิชาต่างๆ มาเป็นศิลปะได้อย่างน่าอัศจรรย์ คนเราทุกคนอาจจะเรียนศาสตร์ต่างๆได้เท่าเทียมกัน นักศึกษาที่จบคณะเดียวกันย่อมจะมีความรู้ในศาสตร์สาขานั้นไม่ต่างกันนัก แต่สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกันหลังจากไปทำงานนั้นก็คือ ใครสามารถแปลงศาสตร์ในสาขาต่างๆ ให้กลายเป็นศิลป์ได้มากกว่ากัน การศึกษาทุกแขนงถือว่าเป็นศาสตร์ แต่การนำไปใช้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์เป็นเรื่องของสมองซีกซ้าย แต่ศิลป์เป็นเรื่องของสมองซีกขวา ซึ่งเป็นสมองส่วนความคิดสร้างสรรค์ ท่านจะพบว่าสถาปนิก แพทย์ วิศวกร ครูอาจารย์ นักการเงิน นักการทหาร ที่ประสบผลสำเร็จมักจะแปลงศาสตร์ให้เป็นศิลป์ สมองซีกขวาเป็นสมองที่มักคิดนอกกรอบ และสิ่งที่ผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเหนือคนอื่น และมีความคิดไม่เหมือนใคร เพราะว่ามักจะมีความคิดนอกกรอบนั่นเอง แน่นอนว่าในการเรียนระยะแรกนั้น ต้องเป็นศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานเสียก่อน เช่น คนจะเรียนคณิตศาสตร์ชั้นสูง ก็ต้องคิดเลขบวกลบคูณหารได้ คนจะเรียนกีตาร์ก็ต้องอ่านโน้ตเป็น และรู้วิธีจับคอร์ดกีตาร์ให้ถูกต้อง นักการทหารและแม่ทัพชั้นยอด ในอดีตก็เรียนรู้พื้นฐานยุทธวิธีการรบแบบต่างๆ จนถึงระบบอาวุธแบบต่างๆ ซึ่งแท้จริงแล้ว การเรียนในศาสตร์สาขาต่างๆนั้น แรงบันดาลใจ แรงจูงใจ ที่จะทำให้อยากเรียนก็ถูกกระตุ้นมาจากสมองซีกขวานั่นเอง ความรักในงานคือสิ่งที่มีอานุภาพที่สุดในการกระตุ้นสมองซีกขวา พลังแห่งความรัก สูงกว่าพลังทั้งปวง ผู้ที่สามารถแปลงศาสตร์ให้เป็นศิลปะได้ ต้องมีความรักในงานของตัวเองเสียก่อน ถ้าทำงานไปโดยไม่รัก แม้จบปริญญาเอกในสาขานั้นก็ไม่ช่วยให้เหนือกว่าคนอื่นได้ จะพบว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น สามารถทำงานอดิเรกจนประสบผลสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงได้ เพราะงานอดิเรกนั้น เป็นงานที่ทำด้วยใจรัก สนุกสนาน ถูกจริต ถูกนิสัย และความรักเป็นพลังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเปิดสมองซีกขวา ซึ่งเป็นสมองส่วนที่แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะ คนที่ทำงานสร้างสรรค์ เช่น นักออกแบบโฆษณา นักแต่งเพลง นักเขียนบทภาพยนตร์ ผู้แต่งนวนิยาย ดีไซเนอร์ ต้องเรียนรู้ถึงศิลปะในการใช้สมองซีกขวา จินตนาการ การคิดนอกกรอบที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำแบบใคร มิฉะนั้นจะไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ระดับแนวหน้าของวิชาชีพนั้นได้ การฝึกจินตนาการภาพในใจอยู่เสมอ จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เพราะทุกวิชาชีพล้วนต้องอาศัยจินตนาการเป็นตัวช่วย ที่จะทำให้การทำงานนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ เช่น ศิลปะ วิศวกรรม สถาปัตย์ มัณฑนศิลป์ นิเทศศาสตร์ อักษรศาสตร์ ทุกคนได้เรียนในศาสตร์เดียวกัน แต่ความสามารถในการจินตนาการนั้นแตกต่างกัน การคิดสร้างสรรค์นั้นไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์ที่ลึกซึ้งอะไร การจะประสบความสำเร็จในวิชาชีพใช้ส่วนสำคัญของความรู้เพียงเล็กน้อยประมาณ 20% อีก 80% ที่เรียนมามักไม่ค่อยได้ใช้ และที่สำคัญที่สุดในการจะประสบความสำเร็จคือ ความสามารถในการประยุกต์ความรู้กับความสามารถในการสร้างสรรค์ความรู้นั้นแก่งานที่ทำ ท่านมักพบเห็นว่าคนที่ฟันดาบเก่งไม่จำเป็นรู้เรื่องดาบมากที่สุด ผู้ที่แต่งเพลงเก่ง บางครั้งไม่มีความรู้เรื่องโน้ตดนตรีเลยด้วยซ้ำ ศิลปะมีจุดเริ่มมาจากความรู้สึก ซึ่งเป็นเรื่องของสมองซีกขวา ส่วนศาสตร์เป็นเรื่องของการเรียนรู้จากสมองซีกซ้าย จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ จะสามารถให้ท่านพัฒนากิจการที่ท่านดำเนินการอยู่ ให้พัฒนาต่อไปอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ก็หวังว่าแนวทางการพัฒนาศาสตร์ให้เป็นศิลป์นี้จะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน ในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สวัสดีครับ